พาพี่น้องมาชมผลงานอันนี้เนาะ ชุดต่อนกกวักเนาะ คืน 40 บ่วงเนาะพี่น้อง นี่เป็นนกกวักไม้ที่ผมเฮ็ดมาเนาะ นี่ก็คือผลงานเนาะพี่น้อง ผมว่าก็ได้ผลอยู่เนาะ สวยๆ เลย นกตัวนี้กำลังเป็นนกหนุ่มเนาะพี่น้อง บ่อ้วนเท่าใดเนาะ นกกวักไม้ตัวนี้ก็มีแต้มพอสมควรแล้วพี่น้อง แต้มเยอะเนาะ ส่วนมากผมบ่ได้กินเนาะ ผมก็จับมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ปล่อยไปเนาะครับ ผมว่าเฮาบ่ควรฆ่ามันหรอกเนาะ สวยน่ารักจังเนาะ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งครับ เดี๋ยวผมเอามันไปปล่อยเนาะพี่น้อง ก็เอานกกวักมาปล่อยกันเนาะพี่น้อง พู้นเนาะ ผมดักไว้แต่พู้น ผมมาปล่อยที่เดิมมันเนาะ สวยอยู่เนาะพี่น้อง บินไปที่เดิมมันแล้วเนาะพี่น้อง